คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาดูแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะวันนี้เนาะเลขชุดสามตัวและสี่ตัวเน้นๆนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะเรามาดูผลของงวดที่แล้วนะคะวันที่สามเนาะผลออกนะคะ หกเจ็ดสี่สี่นะคะเพื่อน สามตัวเจ็ดสี่สี่นะคะไม่เข้าเนาะ สี่ตัวก็ไม่เข้านะคะเพื่อนหลุดนะคะ เข้ายากมากเลยนะคะเพื่อนหวยลาวเนาะวันนี้ขอเข้าสักตัวก็ยังดีนะคะเพื่อนเนาะเข้าแบบตัวกลับนะคะเพื่อน ขอเข้าแบบตัวกลับก็ยังดีนะคะ มาดูกันเลยนะคะ เลขสามตัวต้องเจาะให้หกชุดสี่ตัวก็หกชุดนะคะมาดูชุดแรกค่ะเพื่อน หนึ่งแปดสี่นะคะ เจ็ดสามเก้า ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเก้านะคะ เจ็ดสี่เก้า ตัวสุดท้ายก็คือเก้าหนึ่งสี่นะคะเพื่อนๆเนาะมาดูสี่ตัวกันเลยนะคะสี่ตัวมีหนึ่งหนึ่ง แปดสี่นะคะ หนึ่งเจ็ดสามเก้านะคะ สองศูนย์ แปดหนึ่ง สี่เจ็ด หนึ่งเก้า ห้าเจ็ด สี่เก้านะคะและตัวสุดท้ายเนาะ ห้าเก้าหนึ่งสี่นะคะ หกชุดนะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนก็นำไปซื้อได้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะที่สำคัญนะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ อย่าลืมกลับเนาะ ตามขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะเพื่อนๆไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ถูกหวยนะคะอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งเพื่อทำบุญด้วยนะคะเป็นการต่อบุญเนาะเราจะได้โชคดีถูกหวยทุกๆงวดนะคะต้อมพารวยขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย